สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ สิมารีวิวว่าวตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเฮ็ดแล้วครับ เป็นว่าวสองห้องขนาดเมตร 50 เฮ็ดจากก้านลานติดผ้าลมครับ มาเบิ่งครับ งานใกล้ๆ เนาะ เพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อคืน หัวกะตื่นก็เลยเพิ่งหยิบมาถ่าย บ่ทันได้ผูกซุงผูกหยังเลยครับ ครับ เบิ่งจากไม้เอิกครับ เฮ็ดเป็นแบบกลมกลมกลมครับ ดึกกลมอย่างเดียวผมนี่ครับ ลงแลกเกอร์ไปหนึ่งขวดหนึ่งกระป๋อง สีดเบิดเลย จะว่าสีดไปซิ สีดไปก็บ่ค่อยเหลื่อมปานใดดอก แต่ก็พอได้อยู่ มันดำพี่น้องครับ เบิ่งจากข้างบนครับ ปีกบนครับ ปีกบนแลน ปลายเรียวแหลม ตัวนี้สิเฮ็ดแข็งจักหน่อยครับ ไว้ถ้าใส่ลมหนักๆ เลย บ้านเฮาครับ ใส่ประกับข้อวาวแบบวาวจุฬาผ่ากลางครับ เพราะว่าคันบ่ใส่มัน เฮาหันไม้เอิกไปไว้ทางล่างเนาะ ไว้ประกับนี่ไว้ถ้าค้ำผ้าเฮาให้มันสวยงามเรียบครับ เดี๋ยวผมจะพลิกอีกทางหนึ่งให้เบิ่งนะครับ สำหรับวาวที่ใส่ประกับแบบนี้ ส่วนสนูก็เป็นของอาจารย์ดิวครับ จันทบุรีครับ บ่แกบปานใดครับ เพิ่นเฮ็ดโบกมาใหญ่โพด ผมเฮ็ดเอิกไว้กลมนะครับ บ่ได้คิดพ้อว่ามีสนูของอาจารย์ดิว เลยบ่ได้ไปแทกกันเบิ่งนะครับ ส่วนปีกล่างครับ นี่ครับ ครับ ผมเบิ่งไม้ลานเฮ็ดก็ใช้เวลาบ่โดนครับ ผมบ่มีไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีอยู่ ไม้เอิกอะ แต่ว่าปีกกันเมตร 50 มันบ่มีเนี่ย ไม้ไผ่ผมเนี่ย ไม้เอิกนั่นมีอยู่นั่น ได้มาบักอย่างดีเลย หนาตึก แต่ว่าไม้ปีกบ่มีเลย ได้เฮ็ดก้านลานซะเด้ มันเหลือจากปีกายถิ่มคอลออยู่ โอ้ย เฮ็ดเบิ่งกันนะซั่นดอกครับ ส่วนลงมาปีกล่างครับ ปีกล่างก็สิมีสะพานครับ เป็นเชือกไว้ถ้าค้ำลงมาปีกลูกบนนะครับ ครับ ก็คือกันครับ เห็นบ่ มันสิเป็นช่องเลย เห็นบ่ เอ๊บ ลงมาปีกลูกล่างครับ นี่ครับ ปีกล่าง แล้วก็มาท้ายวาวครับ นี่ครับ ก็สิมีเส้นนี้ บ่ติดใส่ไม้ครับ นี่ครับ แนมไปปึ๊บ มันสิทะลุ ทะลุฮอดหัวครับ ครับ ก็เฮ็ดพอได้เล่นครับ ตัวนี้ เฮ็ดพอได้เล่น มันเปิดออก สองห้องครับ สองห้อง เดี๋ยวบอกสัดส่วนไปครับ สัดส่วนกับปีกความยาวนะครับ เอิกเมตร 50 ปีก เอ้ย เอิกเมตร 55 ครับ ปีกเมตร 50 นะครับ ปีกใหญ่บนนี่เมตร 50 ปีกล่างนะครับ อยู่ที่ 75 ท้ายนี่ 22 ครับ ส่วนสัดส่วนจากปีกบนครับ จากนี่ลงมานี่ประมาณ ผมเอากะเอาโลดครับ ประมาณตัวนี้มันน่าประมาณอยู่ 20 นี่แหละ ส่วนจากปีกบนลงมาปีกล่างของแม่มันนี่ ผมเอาอยู่ 60 ครับ ครับ ส่วนจากปีกล่างแม่ลงมาหาลูกมันเนี่ย ประมาณ เดี๋ยวคิดก่อน น่าจะ 22 ครับ น่าจะ 22 ส่วนนี่กะเอาครับ ความกว้างนี่ผู้ใดมักเท่าใดก็เท่านั้นครับ ผมเอาฝั่งละ 11 ส่วนนี้ก็สิน้อยแน่ก็สิประมาณ 5 ประมาณ 6 นี่ครับ เพื่อให้มันกิ่วนะครับ ตามลักษณะ L <laughs> คิดเอาดอกว่า คิดเอา นี่ครับ 5 ประมาณ 5 ประมาณ 6 ส่วนท้ายนี่ถิ่มไปเลยครับ ประมาณแปะ 30 ครับ นี่ครับ ประมาณ 28 29 ครับ ประมาณ 30 ไป เนี่ย มันสิถิ่มไปเลยนะครับ เพื่อหยังครับ เพราะว่าวาวสองห้องนี่ผมมักแบบว่า คันเฮ็ดท้ายนี่สั้น มันสิเบิ่งเป็นคือจั่งวาว <laughs> ขาเหี้ยนวะ อันนี้มันต้องให้ท้ายยาวกว่าจักหน่อยครับ นี่ครับ มันสิได้ทรงของมันพอดี เวลามันยืน เวลามันตั้งจั่งซี้ ผมมักนะ อันนี้ก็ติดผ้าร่มครับ สั่งมาจากพี่อยู่ในเฟซ ตึงดี ยามถืกความร้อน เนี่ย ขนาดนี้เห็นบ่ ขนาดว่าเฮาตีนยาวแล้วเบิ่งยังเบิ่งคือยังตีนมันสั้นลง ครับ เนี่ยครับ ประกับก็ถือว่าแน่นอยู่ เดี๋ยวค่อยแต่งใส่เอา ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่ <laughs> เทิงนี้เลย ดาดฟ้า นี่ครับ ตึกแถว เพชรเกษมซอย 4 กทม. นี่แหละหม่องเฮ็ด ดึกมันอยู่นี่แหละผู้เดียว แนวมัก เดี๋ยวพลิกเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้ก็สิเป็นด้านหน้าของวาล์ว ของวาล์วก็สิตั้งนี่ วาล์ว อีกฝั่งนี้ก็สิเป็นดอท ใส่ดอทสีดำครับ นี่เขียวดำครับ เจาะฮูไว้แล้ว เหลือแต่ผูกซุงครับ นี่เป็นฮอยกาว บ่ทันได้เบิ่งรายละเอียดปานใดดอก เอาส่ำนี้ละ วาล์วเล่นนี่ของ ครับ มีย่นจักหน่อย มันคือย่นวะ บ่เป็นหยัง เนี่ยครับ ติดดอท ส่วนประกับคอวาล์วก็สิอยู่จั่งซี้เห็นบ่ นี่ ผ้ามันก็สิเรียบไปนำจั่งซี้เลย คันสมมุติเฮาบ่ใส่มันสิมาติดอยู่กับอันนี้ มันก็สิหม่องนี้ก็สิบ่งามครับ นี่มาเบิ่งจั่งซี้ เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่วาวเอิกมีงออยู่นิดหนึ่ง <laughs> มันบ่ได้ดัดเนาะ ก้านลานคือว่าน่ะ นี่เอามือดัดๆ เอาซื่อเนาะ บ่ได้ไปแบบลนไฟดัดมันคักปานนั้นนะ ก้านลานก็บ่ดีปานใดดอก สำหรับอันนี้ มันเป็นเหง้ามันโพด คันผมเอานี่ ไม้เอิกนี่เป็นเหง้าอยู่ แต่ว่าสิเลือกแบบแก่นดำๆ แต่ว่าตัวนี้ดีอยู่เอิกอะ แต่ว่าปีกนี่มันเป็นเหง้ามันโพด มันก็เลยอยากอ่อนครับ เดาเอาดอกว่า แล้วแต่ต้น แต่ส่วนใหญ่ผมสิไปเลือกเอาปลายๆ มันครับ กลางๆ แบบแข็งๆ แล้วเหลาบ่หลายนะ มันปีก อันนี้มันฟันออกเบิ่งเนี่ย มีแต่ฮอยขี้ก้านลานนี่ ผมฟันนี่ เฮ็ดโครงคราวเดียวครับตัวนี้ครับ แต่ว่ามันมาชะลอตอนผมบ่มีไม้เฮ็ดปีกลูก ก็เลยได้ไปขอของครูยอดครับ ครูยอดเพิ่นให้มา เพิ่นบ่เฮ็ดก้านลาน ก็เลยเป็นเศษมา มาเฮ็ดปีกลูกครับ ก็เพิ่งแล้วครับนี่ครับ ใช้เวลาบ่โดนหรอกครับ ก้านลานมันก็สู้ตะไบเหล็กผมบ่ได้ดอก ถูเอา ถูเอาคราวเดียวงาม <laughs> นี่กลมครับ กลมหมด กลมหมดเลยครับนี่ ครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับวาวเสาห้องเมตร 50 ฝากติดตามครับ เดี๋ยวสิไปเทสให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ